โอเคครับ ขั้นตอนแรกต้องทำอะไรก่อนครับ
ก็ใส่โฟมแล้วก็ผงปูนลงไปครับ
อ๋อโอเคครับ ประมาณนี้นะครับ
ใส่ปูนใส่1ส่วนครับ
ใส่ปูน 1ส่วน
แล้วก็คนให้เข้ากันครับผม แค่นี้ได้แล้วครับ ใส่น้ำครับผม
ชื่อโอเค
คนให้เข้ากันครับ
แหม เทใส่แก้วค่อยๆเทค่อยๆเทอย่างนี้เหรอ
แล้วก็ใส่แก้วลงไปตรงกลาง
ใส่ลงไปตรงกลางเลยนะครับชื่อ
ให้มันไม่ถึงพื้น รอ8ชั่วโมงครับ
โอ้8 ชั่วโมงนับไปเลย8 ชั่วโมง จนกว่ามันจะแห้งถ้ามันแห้งแล้วมันจะออกผลงานมาเป็นยังไงครับ
แบบนี้ครับผม
แบบนี้
อ้าวน้องบอสกำลังทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
อ๋อบอสกำลังทำกระถางจากปูนซีเมนต์อยู่ครับ
พอดีเลยพี่กำลังอ่านเรื่องปูนซีเมนต์จากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เลยจ้ะ เขาได้บอกไว้ว่า ปูนซีเมนต์เป็นตัวเชื่อมประสานวัสดุก่อสร้างต่างๆเข้าด้วยกันทำมาจากหินปูนที่มีแร่แคลเซียมคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบหลักผสมกับดินดานและวัตถุอื่นที่ใช้ปรับแต่งคุณสมบัตินำมาเผารวมกันที่อุณหภูมิสูง 1,500 องศาเซลเซียสเวลาใช้ก็นำปูนซีเมนต์มาผสมกับวัสดุต่างๆ เช่น หิน ทราย และน้ำ นำส่วนผสมเปียกทั้งหมดใส่แบบหรือแม่พิมพ์ ทิ้งไว้ให้แห้งก็จะแข็งตัว แต่ถ้าอยากให้แข็งแรงทนทานมากขึ้นเนี่ย ก็อาจจะเสริมโครงเหล็กเข้าไปในแบบเขาเรียกว่าคอนกรีตเสริมเหล็กจ้ะ
โอ้โห มาวัดจากแดงคราวนี้นะคะได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเลยว่าแต่กระถางปูนที่บอสทำไปเมื่อตะกี้เนี้ยครับ ไม่ค่อยได้ใส่ทรายหรือหินลงไปเท่าไหร่แต่กลับใส่เม็ดโฟมลงไปเนี่ยทำไมเหรอครับ
เม็ดโฟมเป็นวัสดุทดแทนครับเม็ดโฟมมันเป็นวัสดุที่ทนทานและได้จากการขนส่งของพอใช้เสร็จแล้วเขาก็เอาไปทิ้งแล้วมันย่อยสลายยากหรือย่อยสลายไม่ได้ครับใช้เวลานานมากมันจะมีน้ำหนักเบากว่ากระถางปกติครับ
เหมือนเอาสิ่งที่เราคิดว่าไม่ได้ใช้แล้วแล้วก็แบบย่อยสลายลำบากมาทำเป็นแบบสิ่งของ DIY ง่ายๆหรือมาทำอุ้ยน่ารักด้วย
น่าสนใจจังเลยทำให้พี่ด้วยสิ
งั้นพี่ก็ลองมาทำด้วยกันสิครับวิธีทำง่ายๆครับก็แค่เอาโฟม1ส่วนแล้วก็ผงปูน1ส่วนครับคนให้เข้ากันได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ผสมน้ำครับผมเสร็จแล้วก็คนให้มันได้แบบนี้เลยครับแล้วก็พอได้แล้วก็ใส่แป้นพิมพ์อันนี้ครับ เสร็จแล้วก็อันนี้ ใส่ลงไปครับ แล้วก็รอ8 ชั่วโมงแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
นี่ง่ายใช่ไหมล่ะคะพี่กุ๊กกิ๊ก
ง่ายมากเลยจ้ะแล้วนอกจากจะทำกระถางแบบนี้แล้วค่ะยังสามารถทำอย่างอื่นได้อีกไหมจ๊ะ
นอกจากนี้ยังมีคนนำพลาสติกฉีกเป็นชิ้นเล็กๆมาผสมกับปูนครับ แล้วก็เอาไปทำเป็นอิฐบล็อกเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ยังสามารถทำให้พลาสติกที่ใช้เวลาย่อยสลายนานให้กลับมามีประโยชน์อีกครั้ง และลดขยะมากพลาสติกครับ
ว้าว วันนี้ผมมาที่เนี่ยครับ ผมได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราเนี่ยไม่รู้จักการลดการใช้พลาสติก หรือว่าไม่รู้จักการนำมาใช้ซ้ำบ่อยๆ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด หรือไม่รู้จักการนำมารีไซเคิลขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้อะครับ ขยะก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้น จนเรากำจัดไม่ทัน จนบางทีอะขยะอาจจะล้นโลกเลยก็ได้นะครับ
ใช่แล้วล่ะจ้ะบอสอะไรที่เราคิดว่ายากๆนะวันนี้เราเริ่มลงมือทำนะ เนี่ยวันนี้บอสชวนพี่ทำต่อไปก็ชวนเพื่อนๆทำชวนคุณพ่อคุณแม่ต่อไปนะปัญหาขยะนะพี่ว่าจะลดลงได้เยอะเลยล่ะเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยนะพี่จะเอาไปปลูกต้นไม้ที่ใช้ฟอกอากาศได้ด้วยล่ะ
แหม
แล้วยังใช้ตกแต่งบ้านอีกด้วยนะ
นี่ของผมก็สวยนะเนี่ย
พี่ก็สวย
นะของพี่มีแค่แต้มๆเบสิก
มันเป็นศิลปะ
นี่ของผมมีลายขีดสวยๆอย่างนี้เลย
มันเป๊ะเกินไปไม่ใช่ศิลปะ
เฮ้ยพี่สู้ผมไม่ได้ยอมรับเถอะ